เข้าสู่ช่วงโปรดของคุณผู้ชมนะครับนี่คือเลาะกับตุ๊กกับคุณอาดำรงพุตานครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอย้ำนะคะใครอยากถามคำถามอะไรของสามีดิฉันในช่วงนี้นะคะเขียนมาถามนะคะตามเว็บที่เรา
ว่า
เดี๋ยว
นะคะ
อาเขาเป็นสามีตอนไหน
มโน
คุณอาครับ
ชอบแล้วเนี่ยชอบน่ารัก
ครับผม
ผมถามแบบเป็นงานเป็นการเลยนะคุณอา
เหรอที่ถามมานี่ เชิญฮะ
<laughs> พี่ตุ๊กเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
มีโอกาสไหมครับที่จะเข้าไปสิงร่างคุณอาครับ
แก
ถ้าเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
เฮ้ยมีลุ้นนะ ไม่แน่ไม่แน่
คำถามดี
เอาละถามเลยดีกว่าวันนี้ส่งมาว่า สวัสดีค่ะคุณอาดำรงคุณรัตนา
จากใครล่ะคุณ รัตนานะ
ดิฉันชื่อว่ารัตนานะคะสวัสดีพี่ตุ๊กแล้วก็น้องก๊อฟด้วยช่วงต้นปีหนูไปเที่ยวกับออฟฟิศมาค่ะปีนี้ทุกคนโหวตให้ไปที่ญี่ปุ่น
นี่แหละเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้
อากาศหนาวมาก
ครับ
เป็นทริปที่ประทับใจสุดๆบ้านเมืองสะอาดคนก็เป็นระเบียบอาหารอร่อยจะทำอะไรทุกคนก็ต้องต่อคิวโอ้นี่ดีมากนะครับเลยคิดถึงที่เมืองไทยนะคะบางครั้งเนี่ยเราไปเจอมนุษย์ป้าทำอะไรตามใจคือเอาง่ายๆไปแย่งไปแซงคิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ยังไงคนไทยก็น่ารักถ้าปรับนิดหน่อยเรื่องระเบียบวินัยหนูว่าแจ๋วเลย
อืม ครับ
ฝากไว้แค่นี้ละค่ะสุดท้ายขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำรายการนี้ขึ้นมาสนุกขำทุกเทปเลยรักนะจ๊ะจุบุจุบุครับผม
เฮ้ย อ๋อมีจริงแต่ไอ้จูบุไม่มีนะ
อันนี้แถมให้วัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะคุณรัตนาบอกว่าเมืองไทยเป็นไปได้ไหมที่จะปรับเข้าสู่การมีระเบียบวินัยแบบญี่ปุ่นบ้าง
หลังจากที่ทางรัฐบาลญี่ปุ่นนี่นะฮะเขายกเว้นวีซ่าหมายความว่าคนไทยไปแล้วก็อยู่ได้15วันเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องขอกัน
คนไทยไปกันเยอะมากเนี่ย
แห่กันไปเลยฮะ
ผมมองว่า15คนไทยไปสัก2 อาทิตย์1อาทิตย์หรือ10วันเนี่ยเมื่อกลับมาเนี่ยถ้าได้อะไรดีๆ
ครับ
แล้วกลับมาใช้ในบ้านเราเนี่ยนะฮะผมว่านั่นก็คือคุณูปการของการเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คู่สร้างคู่สมของผมเนี่ย ให้พนักงานไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ผมไม่ไปนะฮะ
ฮะ
ให้เขาไปเที่ยวกันออกค่าใช้จ่าย
อยู่กับเราไงเขาอยู่กับเรา
ด้วยกันนะครับ
เขาไม่ได้ไป
คือไม่ได้เพียงแต่ว่าให้เขาไปเที่ยวแต่ว่าเมื่อกลับมาเนี่ยจะมาคุยกันว่าได้อะไรจากญี่ปุ่น
อ่า
ครับ
อ่า
ผมให้เขาไปดูอย่างเมื่อกี้ที่พูดนะคือการเข้าคิว
ฮะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราเห็นเขาเดินโอ้โหเดินเร็วมากเขาถึงได้ไม่อ้วนใช่ไหม
ครับ
เดินเร็วเดินฟับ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 แต่เมื่อไหร่ที่เขาอยู่ในคิวเนี่ยเขาจะอยู่ในระเบียบสุภาพไม่ออกนอกคิวไม่แซงคิว
ไม่หงุดหงิดด้วย
ไม่ที่นั่นคือเขาไม่หงุดหงิดเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเขาแล้ว
ครับ ครับ
เข้าห้องน้ำเขาก็รอคิว เข้าลิฟต์เขาก็มีวิธีเข้านะเข้าไปแล้วเข้าไปข้างในเลยหรือไม่ก็กดไม่ให้ประตูมันลิฟต์มันปิดนะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งขึ้นบันไดเลื่อน เขาก็รอคิวถ้าคิวมันเยอะ
ครับ
ชิดซ้ายเพื่อให้คนทางขวาเดินไปก่อนผมว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย ในบ้านเรายังไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะ
อืม
ผมสังเกตที่สถานีรถไฟ สยามสแควร์นะฮะรถไฟลอยฟ้านะฮะ
ครับ
BTS นะฮะเข้าคิวกันไม่มีแซงคิว
ฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมน่ายินดี
อืม
อืม
นี่คือความดีของคนไทยที่ไม่รู้ดูมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่ผมว่าผมชื่นชมอันนี้ครับ
ฮะ คือเป็นพัฒนาการในทางที่ดี
ครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงเขา
นำมาปรับเปลี่ยน
เอายัง
ยังไม่ถึงเขา
ยังไม่ถึงเขา
ครับยังครับ ครับ
ผมมีโอกาสได้เดินทางไปบ้างนะครับคุณอาจะมีอันหนึงที่ผมชอบมากคือผมรู้สึกเวลาเขาเข้าพวกเนี้ยพวกลิฟต์หรือรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้าปุ๊บเขาจะยอมเดินเข้าไปข้างในนะ
ครับ ประทับใจชอบใจอะไร ครับ ก็ต้องเดินนะฮะใช่
แต่คนไทยเนี่ยไม่ได้ก็จะคาอยู่แถวประตูเนี่ย
ฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เบียดกันเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ลำบากไปหมด
คุณก๊อฟก็ได้วัฒนธรรมเข้ามาที่พี่ล้อบอกว่าเข้าคิวนะแต่คุณเรียงคิว
ใช่ฮะ เข้าสู่เรื่องนี้เลยครับคุณอา
ถ้าถาม ผมว่าประทับใจอะไรนะ
ฮะ
ผมประทับใจเรื่องนี้มากเลยเนี่ยผมไปกับคุณกีรติกรสืบสิงห์ผู้ช่วยเนี่ยนะฮะที่ โอซาก้า
ครับ
คือก็ชอบพูดถึงเรื่องลูกอะลูกเขาชอบกินอาหารญี่ปุ่นแต่นี่อาหารญี่ปุ่นในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นอาหารกล่อง
ครับ ฮะ
น่ากินเนี่ยกล่องนึงก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ห่อสวยข้างในก็มีจุกจุกจิกจิก
เหมือนของปลอมเลยแต่เป็นของจริง
เหมือนของปลอมแต่ของจริงและคนญี่ปุ่นเขาก็ต้องก็ใช้กันนะฮะ
ครับ
เราจะเดินทางเราจะกลับเมืองไทย เราก็ไปถามเขาบอกว่าเราจะซื้อไปกลับเมืองไทยกลับไปเมืองไทยให้ลูกเนี่ยมันจะบูดไหม
ครับ
เขาถามว่า เครื่องบินบินกี่ชั่วโมงนะ
ฮะ
เออ
คนถามเขาถามผมบอกว่าบิน6 ชั่วโมงครึ่งประมาณ เขาคำนวณว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องบินกว่าจะเดินทางไปสนามบินกว่าจะไปรอที่สนามบินเนี่ย
กี่ชั่วโมง
ครับ
เขาบอกเขาไม่ขาย
อืม
เขาไม่ขายให้เพราะเขาเกรงว่ามันอาหารมันจะเสียอาหารมันจะบูดเขาไม่สนใจว่าฉันจะได้เงินจากคุณซื้อว่า
ครับ
4-5 กล่องเลยเขาปฏิเสธไม่ขายผมถามว่าทำไมล่ะเขาบอกว่าเพราะว่ามันเกิน6 ชั่วโมงแล้วเนี่ย กับข้าวเขาในกล่องมันจะบูดมันจะเสีย
อืม
นี่คือความซื่อสัตย์นะคะ
ความซื่อสัตย์นะฮะและไม่คือไม่เห็นก็ได้ไงไม่ได้ถือว่าขอให้ขายได้ก็ขายไปอัน
ความซื่อสัตย์
อืม
นี้ครับอยากพูดอยากย้ำขอถือโอกาสพูดในรายการนี้ครับว่านี่คือสิ่งที่เราอยากให้คนไทยเรามีนิสัยอย่างนี้
ครับ
นี่และชอบอีกอย่างหนึ่งเป็นความประทับใจบางทีเราไปเมืองนอกเราเบื่อการที่ไป
อืม
tax refund นะ
ครับ
ครับ
ของเงินคืนนี่แหมทำไม มันช่างยากช่างเย็น
มันวุ่นวายอืม
ดิฉันก็เดินห้างดังที่ญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
ก็เจอกับน้องท็อปอะเฮ้ยพี่ตุ๊กซื้อเยอะขนาดนี้พี่ตุ๊กไปเอาเงินคืนโอ้ยไม่เอาขี้เกียจเงินคืนไม่เอาแล้วเสียเวลาพี่
เอาภาษีคืนภาษีเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
ภาษีคืนที่เราซื้อเนี่ย
ครับ
พี่หนูพาไปเนี่ยขึ้นไปชั้นเนี่ยแป๊บเดียว ขึ้นไปปั๊บยื่นปั๊บไม่ต้องให้ดูของด้วยนะ
อืม
บางทีเราจะไม่ได้ขอบของนะเราก็ซื้อเยอะเราก็วางปั๊บคือความเขาคิดว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์
ถูกต้องเพราะ
ปั๊บเขาดูใบเสร็จ
เขาซื่อสัตย์เขาก็นึกว่าคนอื่นซื่อสัตย์ด้วย
อืม
ดูใบเสร็จปั๊บไอ้ซิมันแค่ชมมันเอ๊ะมันจะไม่ใช่เอาเงินให้เลยเงินสดแล้วให้คุณลงไปซื้อใหม่
อีกอันหนึ่งผมว่าระบบเขาดี นั่งรถไฟใต้ดินเนี่ยเราไปสัมภาษณ์คิมุระซังหนังสือคู่สร้างสมไปสัมภาษณ์เราก็ซื้ออาหารกล่องรับประทานเราก็ตาก็ดูเขาว่าเขาจะทิ้งยังไงคนข้างๆเขารับประทานเสร็จกระดาษเขาก็เก็บทิชชู่เขาก็เก็บเขาก็ใส่ถุง พอถึงสนามไปถึง ชานชาลาที่เขาจะลง
ครับ
พอก้าวลงไปมันจะมีเจ้าหน้าที่มีรถมารับขยะจากกล่องอาหาร
อ๋
อืม
นะฮะเพราะนี่คือระบบของเขาพอประตูเปิดปั๊บไปถึงมีรถเข็นมาเราก็ใส่ขยะนั้นไป
อนี่ระบบ
คือระบบดีด้วยนิสัยดีด้วย
ครับ
ระเบียบดีด้วยนี่คือประเทศญี่ปุ่นที่เราไปกันมานี่ถ้าเราเอากลับมาเอาตัวอย่างนะฮะ
ฮะอ่ะครับผม
มีมารยาทอันหนึ่ง
ฮะ
ฝากไว้เกิดว่าเราได้ไปทานอาหารกับเกิดเจ้าภาพญี่ปุ่นเขาเลี้ยง
ครับ
นะฮะสิ่งหนึ่ง เวลาเราจะคีบอาหารให้เขาเพราะนี่ไทยคนไทยเราชอบสมมติว่า ตุ๊กทานกับผมว่าคีบให้ตุ๊กเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เลยนะถ้าเราจะคีบอาหารจากดำรงไปให้ยานีเนี่ยต้องเอาตะเกียบใหม่ เพราะว่าตะเกียบอันนี้เราใส่
อืม
ถูกดูดไป
ปากแล้ว
เขาไม่ทานร่วมกัน
แล้ว
หรือเกิดว่ารอตะเกียบไม่ได้อยากเอาใจคุณตุ๊กจริงให้พลิก
เปลี่ยนด้านนะฮะ
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนด้าน นะฮะเปลี่ยนด้าน
อ๋อ
หนีบนี่แล้วคุณยานีก็ไม่ใช่ว่าเอาอ้าปากมารับนะฮะคุณยานีก็ต้องเอาจานมารับผมส่งให้ในจานนะครับ
อ้าวว่า แต่แล้วผัวเมียกันไม่เป็นไรหรอกอ้าปากรับก็ได้
เนี่ย แม้กระทั่งในโต๊ะอาหารเขาเนี่ยเขาก็มีมารยาทดี
ใช่ใช่มัน
อันนี้บอกกันไว้
ครับงั้นโดยสรุปแล้วเป็นไปได้ไหมฮะที่อนาคตเนี่ยบ้านเมืองเราจะมีระเบียบวินัยแบบเขาบ้างอะครับ
ไม่เอา
ไม่ได้
โอ้โห
ผมว่าไม่ได้
โอ้โห
ได้แต่หวัง
นะมีความหวังนะมีความหวัง
หวังอะก็ต้องหวังอะว่าให้เป็นไปได้สักวัน
ก็ต้องไปรุ่นลูกคุณนะต้องปลูกฝังแต่เด็กจริงๆไอ้อย่างนี้ต้องปลูกฝังแต่เด็ก
ครับ อืม เอออ่ะนะฮะอ่ะเวลาหมดแล้วฮะ
คุณรัตนาได้อะไรล่ะ
คุณได้นะได้มา
อ๋อ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC Cosmetology แล้วคู่สร้างคู่สม1 ปีสมาชิกค่ะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
รับไปเลยนะคะ
นะฮะ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่ามีคำถามหรือว่ามีข้อข้องใจใดๆนะฮะก็ส่งเข้ามาได้
อยากถามผัวพี่ส่งเข้ามา
<laughs>
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะ Juicy Couture นะคะก้องเกียรติเครื่องประดับเทวันดาราแกลเลอรี่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์งดงามจาก Y50 ค่ะ
ครับผมและขอบคุณมากๆครับคุณอาดำรงพุทธานขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ เวลาหมดแล้วนะฮะพบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์นะฮะ 4 ทุ่ม 15 เวลาดีทางช่อง
วันจันทร์ด้วยวันจันทร์
ครับผมวันจันทร์นี่รีรันตอนบ่าย
วันจันทร์ เดี๋ยวดูไม่ทัน
รีรันอีกทีหนึ่ง
2นะครับทางช่องไทยรัฐทีวีนะฮะคิดต่างอย่างเข้าใจวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ้มใจไม่มีลอลิงกลุ้มใจจริงๆลอลิงไม่มี
คือไม่ผิดใช่ไหมคะที่คนไทยจะพูดไทยคำภาษาอังกฤษคำ
ผิด คืออย่าไปใช้อังกฤษจนเปรอะเลอะ
หนูอะชอบภาษาอังกฤษมากเลยอะพี่คิดว่าช่วยมาสอนหนูหน่อยได้ไหม
งั้นคนไทยควรจะเบนประเด็นไปที่ภาษาอังกฤษ หรือว่าควรจะพยายามเอาภาษาไทยไปเผยแพร่เขา